สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ คลิปนี้นะครับเรามาดูสูตรคู่โต๊ด2ตัวกันนะครับ ก็เป็นสูตรวิ่งบน2ตัวระยะสั้นนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับก็ เดินมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดนะครับ เดินมาทั้งหมด10 งวดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ไว้ที่53 54นะครับ83 84ผลรางวัลออก544นะครับ ก็เข้าชุดนี้นะครับ เราก็มาตามกันต่อนะครับ แล้วเราจะจับแต้มรวม3ตัวบนให้ด้วยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับต้องขออภัยนะครับผมตัดสูตรแต้ม3ทิ้งนะครับเพราะแล้วก็ไม่ชอบเลขเบิ้ลหามนะครับ ก็เลยอด3ตัวตรงนะครับแต่ถ้าบางท่าน คิดว่าแต้มดับไม่ชอบก็อาจจะถูกนะครับก็มีบางท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าถูก3ตัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ บอกไปแล้วนะครับว่าอยู่ที่ความชอบนะครับ บางทีผมก็เลือกไม่ถูกนะครับตัวนี้นะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับวิธีคิดนะครับ เริ่มจากสูตรที่1ก่อนนะครับสูตรที่1เราใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับบวกด้วยหลัก10ล่าง1ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้งนะครับแล้วบวก7คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1แล้วบวกเพิ่ม3แต้มเป็นเด่นตัวที่2นะครับ2บวก8เป็น0 0บวก9เป็น9 9บวก7คงที่ได้6นะครับ บวกเพิ่ม3แต้มก็เป็น9ก็ได้6กับ9นะครับสำหรับสูตรที่1สูตรที่2นะครับใช้หลักร้อยบน1ครั้งนะครับหน่วยบน1ครั้งบวก9คงที่นะครับ ก็จะได้8กับ9นะครับในงวดนี้นะครับชนกันที่เลข9นะครับ ก็น่านำไปวิ่งนะครับเลข9นะครับ9เด่นมากนะครับในงวดนี้ ก็ลองมาจับคู่ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าสองสูตรนี้มานะครับ เราก็มีตัวจับให้คือ1 2 3 4นะครับที่เป็น10หน่วยนะครับ เราจับคู่ก่อนนะครับถ้าสูตรนี้มาคู่นี้ยังเดินต่อทั้งหมดนะครับ หรืออาจจะมาแค่9ตัวเดียวก็ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดมาแค่9ตัวเดียวนะครับ อย่างที่มองผ่านๆมาหลายๆสูตรนะครับ เรามาดูแต้มรวม3ตัวบนกันก่อนนะครับวิธีคิดก็ใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งหลัก10บน1ครั้งนะครับหน่วยล่าง1ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับ10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่1 1ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับบวก1คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1บวกเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่2นะครับบวกเพิ่ม3แต้มเป็นเด่นตัวที่3บวกเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่4นะครับบวก1แต้มเป็นเด่นตัวที่5และบวก1แต้มเป็นเด่นตัวที่6 0บวกกัน2ครั้งเป็น0 8บวกกัน2ครั้งเป็น6นะครับ2บวก5เป็น7 7บวก4เป็น1 1บวก9เป็น0 0บวก6เป็น6 6บวก0เป็น6 6บวก6เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก1คงที่นะครับ ก็ได้1นะครับ1บวกเพิ่ม1แต้มเป็น2 2บวก3แต้มเป็น5 5บวก1แต้มเป็น6นะครับบวก1แต้มเป็น7และบวกอีก1แต้มเป็น8แต้มรวม3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ1 2 5 6 7 8นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไม่ตัดเลขดับแล้วนะครับ ก็นำทั้งสองสูตรมาจับประกบก่อนนะครับเป็นคู่โต๊ะนะครับ เป็น2ตัวโต๊ะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น69นะครับ68 89แล้วก็99นะครับ4ชุดนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ถ้าสูตรนี้มาใส่1 2 3 4เข้าไปนะครับเพื่อจะแตก3ตัวนะครับ ทีนี้เรามาจับคู่โต๊ดกันนะครับจับเป็น3ตัวนะครับ ตั้งแต้มก่อนนะครับคือแต้ม1แต้ม2แต้ม5แต้ม6แต้ม7และแต้ม8นะครับ สูตรที่1ก็จะเป็นเริ่มจาก68ก่อนนะครับ 6 8อะไรได้1นะครับ6 8 7ได้แต้ม1 6 8 8แต้ม2นะครับ6 8 1แต้ม5 6 8 2แต้ม6 6 8 3แต้ม7 6 8 4แต้ม8นะครับ ต่อไปเลย6 9นะครับ6 9 6แต้ม5 6 9 7แต้ม2นะครับ6 9 0แต้ม5 6 9 1แต้ม6 6 9 2แต้ม7 6 9 3แต้ม8นะครับ ต่อไปก็จะเป็น89นะครับ8 9 4แต้ม7 8 9 5แต้ม2 8 9แต้ม7 7บวกอะไร8 8 9 8แต้ม5นะครับ8 9 9แต้ม6 8 9 0แต้ม7 8 9 1แต้ม8ต่อไปก็99นะครับ9 9 3แต้ม1 9 9 4แต้ม2 9 9 7แต้ม5 9 9 8แต้ม6 9 9 9แต้ม7 9 9 0แต้ม8นี่นะครับก็จะได้3ตัวนะครับ3ตัวโต๊ด แต่ก็มีวิธีตัดอีกนะครับถ้า10หน่วยบน1 2 3 4มานะครับเราก็จะเน้นไปที่มีตัวที่มี1 2 3 4นะครับ ชุดนี้นะครับ เน้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันอีกครั้งนะครับ เน้นตัว1 2 3 4ก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะเหลือทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ11ชุด แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมั่นใจจริงๆนะครับ ให้เอา6 8 9นะครับไปจับ1 2 3 4นะครับเป็นคู่โต๊ะนะครับ แล้วก็มาจับปัดแต้มนะครับ ก็จะเป็น2ชุดแบบนี้นะครับ ก็คือ6 8 9นะครับแล้วก็1 2 3 4นะครับ จับคู่โต๊ะประกบกันนะครับแบบนี้นะครับ หากใครจะเน้น2กับ4นะครับ ก็มีสูตรที่ได้2กับ4นะครับจะเป็นตัวเน้นนะครับหรือใครชอบ1กับ3นะครับก็มีอีกชุดนึงครับที่ได้1กับ3นะครับก็เน้นนะครับ ระหว่าง1กับ3 2กับ4นะครับ มันก็ครอบคลุมหมดนะครับ1 2 3 4นะครับ แต่ว่าระหว่าง1 3กับ2 4มันน่าจะมีสูตรไหนหลุดนะครับ ก็น่าจะมีภายใน4ตัวนี้ครับรับประกันนะครับว่า1 2 3 4น่าจะมีติด3ตัวบนนะครับ แล้วก็6 8 9นี่น่าจะติดนะครับ1ตัว ทำเพื่อความชัวร์นะครับก็จะจับ1 6 1 6 2 6 3 6 4นะครับ8 1 8 2 8 3 8 4 9 1 9 2 9 3 9 4นะครับแล้วก็มาจับกับแต้มรวมนะครับ ใช้วิธีคิดแบบนี้นะครับ ก็ตัวที่เน้นนะครับ ก็เป็น8ชุดนี้นะครับ ถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่เดินต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ถ้า9มาตัวเดียว สูตรนี้จะไม่เข้าเลยนะครับ ถ้าชนกันที่เลข9แล้ว9มาตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรวิ่งบนระยะยาวซึ่งก็คือสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับนี่นะครับ2สูตรนี้นะครับ ว่ามีเลขตัวไหนที่ชนบ้างนะครับถ้าไม่ชนเราก็จะจับ มา ประกบอีกครั้งนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรคิดง่ายๆนะครับสูตรนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับวิธีคิด เอาไว้ในคลิปหน้านะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูล2ตัวโต๊ดนะครับประจำงวดวันที่17 มกราคมนะครับ นำชุดคู่โต๊ดมาจากประแต้มรวม3ตัวบนนะครับ ถ้าสูตรทุกสูตรเดินต่อนะครับย้ำนะครับ ภายใน8ชุดนี้นะครับ มีโอกาสมาสูงนะครับถ้าทุกสูตรเดินต่อ ตั้งแต่สูตรนี้นะครับแล้วก็สูตรนี้แล้วก็สูตรนี้นะครับเนี่ย3สูตรนี้นะครับแล้วก็สูตรนี้4สูตรนี้เดินต่อนะครับ มาใน8ตัวนี้แน่นอนนะครับ คำว่าแน่นอนก็คือถ้าสูตรนี้เดินนะครับถ้าสูตรนี้เดินมา1ตัวนี่มา1ตัว อย่าง9มา1ตัวนะครับ8กับ9มาพร้อมกันอย่างนี้นะครับ แต่โอกาสมันก็ค่อนข้าง ยากอยู่นะครับ อาจจะมาแค่9ตัวเดียวนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปลองรอรับชมชุดวิ่งบนระยะยาวอีกรอบนะครับ ส่วนใครจะตามเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ มีหลายสูตรมากนะครับแต่ว่า จะขอนำเสนอสูตรที่เข้าจากงวดที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือที่ได้5นะครับแล้วก็ สูตร ที่คำนวณได้4นะครับ แค่2สูตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลงให้ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ